ค่ะพี่วินัยตอนเนี้ยเขาจะปฏิรูปตำรวจอีกแล้วหรออีกแล้วหรอสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกับท่านเอกนะท่านเอกก็เกริ่นไปแล้ว
ครับ
อืม
แต่เราอยากคุยในมุมของท่านวินัยบ้างอ่านหนังที่แถลงไปเนี่ย
ครับ
ครับ
ครั้งนี้เราจะทำอะไรคะ
คือ คือขณะนี้คือเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับ ภาพพจน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเท่าที่ เรา ดูจากบุคคลภายนอกเนี่ยมันตกต่ำมากนะคือแบบคล้ายๆว่า
อืม
เขาเรียกอะไรมันไม่เคยมีเลยเรื่องทะเลาะเบาะแว้งระดับผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการรับเขาเรียกอะไรไม่ไปบัตรหน้าที่แล้วก็ไปรับผลประโยชน์อะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นมากในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะครับ
ค่ะ อ่ะ
เหตุอันหนึ่งซึ่งมาเนี่ยซึ่งพวกเราก็คุยกันเนี่ยนะเพราะว่า
ค่ะ
7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันมีการปล่อยให้มีการซื้อขายตำแหน่งกันเนี่ยพอคนมันลงทุนมันก็ไปถอนทุน
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนดีไม่เจริญคนที่
อืม
ไม่ทำงานเอาเงินมาซื้อเนี่ยก็เจริญก้าวหน้า
องค์กรไหนองค์กรนั้นนะคนดีไม่เจริญ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เขาเรียกอะไรผู้บังคับบัญชาที่มีความตั้งใจทำงานมีความซื่อสัตย์สุจริตก็ไม่ได้รับการเจริญเติบโต
ค่ะ
ครับ
ก็หมดกำลังใจ
อืม
ค่ะวันนั้น
นะครับครับ
ออมได้ไปฟังด้วยนะ มีประโยคนึงคือท่านพลตำรวจเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒิ
ครับ
ครับ
ท่านก็พูดว่ามันช่วงหลายปีมาเนี่ยมันก็มีคนที่พยายามเหมือน อ่ะแล้วก็มีการดึงอำนาจภายนอกเข้ามาเพื่อมาเป็นคนเดินเกมในองค์กรไอ้นี่มันเหมือนชักศึกเข้าบ้านอันนี้ข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย การแต่งตั้งเนี่ยคือมันก็มีเหมือนกับคล้ายๆว่าเขาเรียกอะไรเอาอำนาจจากข้างนอก
ค่ะ
คือเดิมเนี่ยพอคสช.ปฏิวัติก็ยุบแท่งพนักงานสอบสวนยุบกตล.ที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วก็โอนอำนาจการแต่งตั้งของผู้บัญชาการภาคต่างๆเนี่ยคือสมัยก่อนแต่งตั้งระดับรองผู้การลงไปเนี่ยเป็นอำนาจของผู้บัญชาการภาคก็ดึงมาแต่งตั้งรวมที่ผบ.ตร.แต่เพียงคนเดียวอ่ะซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีข่าวของการซื้อขายตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
มาจากทางฝ่ายผู้มีอำนาจซึ่งมาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับครับครับ
ค่ะเอาล่ะเอานั่นก็คือหนึ่งเป็นการตอบว่ามัน ท่านจะบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถูกอำนาจภายนอกครอบงำแล้ว
ใช่ครับ
คนในเองก็เหมือนเปิดประตูแหละให้เขาเข้ามาถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ก็อย่างเงี้ยครับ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 ก็คืออำนาจจากทางผู้มีอำนาจซึ่งมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็เข้ามาครอบงำในขณะที่ครอบงำเนี่ยก็คนภายในกันเองเนี่ยก็มาเอาตำแหน่งไปซื้อขายเพื่อไปแบ่งผลประโยชน์กันหรืออะไรกันเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
อ่ะ อืม
ก็คือ ผลสุดท้ายก็คือตำรวจก็เป็นอย่างเงี้ยคือก็จะเห็นว่าคนมีอำนาจเนี่ยแทนที่จะไปทำหน้าที่ปราบปรามป้องกันไม่อะไรต่างๆนี่ก็กลับไม่ทำหน้าที่แล้วก็ไปรับประโยชน์ตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยนี่คือสาเหตุใหญ่ที่ พวกเราเนี่ยสมาคมตำรวจชมรมพนักงานสอบสวนสมาคมโรงเรียนร้อยตำรวจเห็นว่าถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ย มันมีแต่เขาเรียกอะไรเสียหายในฐานะที่เราเกษียณแล้วเนี่ยเราก็ต้องออกมาพูดให้
ค่ะ
น้องๆให้สังคมให้ประชาชนได้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วทางที่ดีควรจะทำยังไง
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ
นอกจาก
เชิญค่ะท่าน
สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็ออกมาพูดเรื่องความขาดแคลน
ค่ะ
ของสถานีตำรวจของอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบว่าเฮ้ย ตำรวจเขาก็ที่ดีๆก็ยังมีที่ตั้งใจทำงานเนี่ยแต่ในขณะนี้เขาทำงานด้วยความขาดแคลน
ค่ะ
คือเราก็คุยกัน เรากำหนดกรอบในการเรียกร้องในคราวนี้ไว้4เรื่องคือ1ปฏิรูปตำรวจโดยตำรวจเองนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ย1ชาวบ้านได้อะไร
ค่ะ
ใช่ไหมคือชาวบ้านได้อะไรคือถ้าเราสามารถเขาเรียกอะไรทำให้ตำรวจดีขึ้นหรือมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความตรงไปตรงมาเนี่ย
ครับ
ตำรวจก็จะเห็นทุกข์ของชาวบ้านเนี่ยเป็นทุกข์ของตำรวจเองแล้วก็จะได้ชาวบ้านก็จะได้รับบริการที่ดี
อืม
ค่ะ
จากเจ้าที่ตำรวจในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ค่ะท่านค่ะ
อันสองคือ
เชิญค่ะ
เราเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจทุกคนเนี่ยแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยถามว่า จะทำได้เลยไหมทำได้เลยเพราะว่าวันนั้นก็พูดกันแล้วว่าปฏิรูปตำรวจไม่ต้องรอกฎหมายพวกนี้ทำได้เลยเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย คือในฐานะที่ผมกับท่านเอกเป็นกตล.ต่อไปนี้เนี่ยเราจะเอาเรื่องพวกนี้เข้ามาประชุมกตล.ทุกเดือนคือหัวข้อหนึ่งคือการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะอ๋อหมายความว่าท่านก็จะเป็นสองเสียงที่จะผลักดันเรื่องเนี้ย
การ ใช่ใช่ให้เป็นเรื่องจริงก็คือในการแก้ไขนี่ทำได้เลยพวกนี้
ค่ะ
ผบ.ตร.ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นทำตัวเป็นแบบอย่างกวดขันใครที่ไม่ออกนอกร่องนอกรอยเนี่ยก็จัดการ
ค่ะ
อืม
หัวข้อที่3ที่เราเรียกร้องก็คือการแก้ไขความขาดแคลนของสถานีตำรวจ
ค่ะ
เราเน้นไปที่สถานีตำรวจเพราะว่าสถานีตำรวจเนี่ยมันเป็นหน้าด่านที่ จะไปบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยในขณะนี้สถานีตำรวจเนี่ยหนึ่งงบประมาณเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ในการทำงาน
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกอะไร สวัสดิการบ้านพักขวัญกำลังใจเนี่ยมันไม่ได้รับการดูแล
อืม
อืม
วันนั้นผมยกตัวอย่างว่ากำลังพลที่โรงพักเนี่ยในขณะนี้มีประมาณ 50-60%
ค่ะ
โรงพักต้องมีกำลังพลไม่ต่ำกว่า 95-100%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เรียกร้องว่า ต้องอะไรที่ไม่พอก็ต้องเพิ่มใช่ไหมครับสองที่น่าตกใจคือ
ค่ะ
ค่าน้ำมันเนี่ย ที่ให้รถยนต์สายตรวจวิ่งเนี่ย 3,000 บาทต่อคันต่อเดือนจักรยานยนต์ 1,000 บาทต่อคันต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
3,000 บาทเนี่ยเอาลิตรละ30เนี่ยนะก็ได้100
ครับ
ลิตรเนี่ย
อืม
วันละ3 ลิตรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมใช้คำว่าไม่มีประเทศไหนก็ทำได้ยกเว้นประเทศไทยอ่ะ
เออ คือไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพปัจจุบันที่
ค่ะ
ไม่สอดคล้องแล้วมันเป็นจริงมันใช้มากกว่านั้นเป็นจริงเนี่ยมันใช้
ราคาน้ำมันแพงมาก
7-8 พัน
โอ้ย
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือค่าสาธารณูปค่าน้ำค่าไฟเนี่ย
คือแสดงว่า ค่ะ
ทุกส่วนราชการเนี่ย เปิดแอร์ให้ข้าราชการทำงานแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโรงพักเนี่ยเปิดแอร์ให้ชาวบ้านมาแจ้งความ
เออ
แต่ ค่าสาธารณูปโภคไม่เพียงพอแล้วเขา
ครับ
อืม
ไปตัดมาจากไหนไหมครับเขาไปตัดมาจากค่าใช้สอยคือมีค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอะไรต่างๆ
อืม อ๋อ
ก็ไปตัดจากเบี้ยเลี้ยงตำรวจ
อืม
ตัดจากขวัญและกำลังใจเลยนั่นน่ะหัวใจเลยอืม
ซึ่งเขาจะ ใช่คือเขาจะได้15 วันเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทก็ตัดเหลือ4
ครับ
วัน
อ่า
ค่ะ
ก็คือหมายว่าตัดเงินเบี้ยเลี้ยงตำรวจเนี่ย ไปคนละ1,000 กว่าบาท
ครับ
เพื่อเอามาใช้จ่ายในการเป็นค่าน้ำมัน
อืม
ค่าไฟที่จะมาบริการประชาชนเนี่ย
ค่ะท่านค่ะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยมีคนออกมาพูดอ่ะ
ครับ
ถามจริงๆเลยนะ
ใช่
ไหนๆเราพูดเรื่องประเด็นเรื่องความขาดแคลนแล้วเอาอย่างน้ำมันเนี่ยสมมติรถโรงพักกลางๆเนี่ยมีรถสายตรวจ5
ใช่
คันสมมตินะคะ
ครับครับครับ
5 คัน เดือนหนึ่งได้ค่าน้ำมันเนี่ย
ก็
15,000
15,000
15,000แต่จริงๆน่าจะใช้ประมาณสัก50,000
ครับ อืม
หรือมากกว่า
ก็ประมาณนี้ฮะ คือไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นอ่ะ
ค่ะตรงนี้เนี่ย
อืม
ใช่
ทุกวันเนี้ยเขาเอาเงินที่ไหน เอาความจริงเลยนะโรงพักหนึ่งจะเอาเงินที่ไหนมาบริหารเขามีงบลับให้ไหมคะเอาคิดแบบโลกสวย
ไม่มีฮะไม่มีเลยอย่างนี้
แล้วเป็นผู้กำกับคนหนึ่งทำยังไงคะเนี่ย
คืออย่างนี้ฮะคื
เงินเดือนผู้กำกับประมาณ 50,000ได้มั้ง
อเขาจะมอบเงินทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมอบงบประมาณไปก้อนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
งบอันนั้นเนี่ยก็มีงบเงินเดือนงบอะไรต่างๆเนี่ยนะและอีกอันหนึ่งคืองบเบี้ยเลี้ยงตำรวจค่าใช้สอยอ่ะ
อืม คอยบริหารจัดการ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะในเมื่อค่า น้ำมันค่าไฟไม่พอ ทางเนี้ยทางโรงพักก็จะไปโอนค่าใช้สอยเปลี่ยนแปลงค่าใช้สอยเนี่ย
อืม
มาเป็นค่าสาธารณูปโภค ค่าใช้สอยเอาผมยกตัวอย่างเบี้ยเลี้ยงตำรวจเนี่ยซึ่ง
อืม
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย จะต้องได้15 วันเนี่ยก็ไปตัดเขาออกไปก็เหลือ 3-4 วัน
อืม
15 วันเนี่ยก็สมมุติว่าเกือบ 2,000 บาทก็ไปตัดเหลือ
ค่ะ
3-4 วันก็เหลือ400 บาทตัดไป1,000 กว่าบาททุกคนน่ะ
ค่ะ อ่ะ
เพื่อมาเฉลี่ยออกเป็นค่าน้ำมันกับค่าไฟอ่ะ
อืม
อืม
นี่เรื่องนี้มันพูดไปแล้วเนี่ยคือ ชาวบ้านเนี่ยต้องช่วยกันเรียกร้องว่าเอ้ยทำให้เขามี เงินพวกนี้ให้เพียงพอต่อการทำงานนะที่เราเรียกร้องเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะท่านถามอีกนึงนะถามแบบชาวบ้านเลยนะบอกว่าเนี่ย
ครับ
ฮะ
บางทีตำรวจบางคนแล้วกันนะก็มีจะอ้างว่า
ฮะ
นี่ไงที่จะต้องมีการรับนอกระบบรับผล
อืม
ก็เนี่ยก็คืออีกอันหนึ่งคืองบติดตามจับกุมคนร้ายเนี่ย
ประโยชน์อะไร อันนี้ อ่า
ครับ
ซึ่งจะต้องเดินทางอย่างสมมติว่าคนร้ายหนีไปจังหวัดนู้นจากจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
เราขอไป100ให้มา40มันไม่เพียงพอ
อืม
ค่ะ
พอไม่เพียงพอมันก็เป็นต้นเหตุของเราที่ตำรวจบางนายเนี่ยจะต้องไปพึ่งพา
ครับ
ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะท่านค่ะอือฮึ
คือ เราเนี่ยยังไม่ได้ทำให้คนให้ตำรวจเนี่ยไม่ต้องไปขอใครเลยอ่ะ ให้เขาอยู่คือที่เรียกร้องเนี่ยไม่ได้เรียกร้องเวอร์เลยนะให้เรียกร้องแต่เพียงให้เพียงพอต่อการทำงานอ่ะ
ครับ โอ้
คือไม่ต้องควักอย่างอื่นเอา
คือไม่ต้องไปขอจากที่อื่นนะไม่ต้องควักไอ้ตัดเบี้ยเลี้ยงไม่ต้องอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ตำรวจสามารถทำงานได้แค่ไหนคะด้วยงบประมาณที่เอานะไม่มีนอกระบบเลยนะได้เงินจากหลวงแบบว่าล้วน
ครับ ครับ คือผมว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะทำอย่างนั้นนะผลที่ออกมาเนี่ยจะเหลือประมาณ 40-50% เอง
อื
ๆ
ม
เงินเนี่ยมันได้แค่
เพราะเงินไม่มี
อาจจะทำงานได้แค่10
หน่วย
วันได้ไหมคะ
ใช่หน่วยราชการอื่นเนี่ย จะทำอะไรก็งบประมาณมาก่อนตำรวจไม่มีเลยใช้ให้ทำอย่างเดียว
อ๋อ
ไปก่อน
อ่า
ครับจ่ายทีหลังอืม
บางหน่วยนะถ้างบไม่มา
ใช่
อืม
งานไม่มีนะไม่ทำนะ
ใช่ใช่เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคือเราที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยก็คือ จัดให้เพียงพอนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือสวัสดิการบ้านพัก
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยคือให้เขาอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี
อ่า
อืม
เพราะนั้นถามว่าคนจะทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีได้เนี่ยเขาต้องหนึ่งมีรายได้ที่เพียงพอไม่ต้องไปอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ออกมาเรียกร้องคือ ให้สังคม ได้รู้ว่าการสร้างตำรวจที่ดีเนี่ยถ้าเราลงทุนให้เขา นะ คือให้เขามีงานมีงบเพียงพอต่อการทำงานมีเครื่องมือเครื่องใช้เดี๋ยวนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยการซื้อกระดาษอะไรนี่ก็ยังต้องออกตังเองเลยครับ
ครับ
เออ จริงนะเครื่องปริ้นยังต้องซื้อเองอ่ะเครื่องปริ้นอาจจะใช้ของหลวงแต่ว่า
ใช่ใช่ก็มีน้องคนหนึ่งอ่ะบอกว่าไปซื้อนี่เท่าไหร่ซื้อโปรแกรมเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
เออต้องใช้ของแท้ด้วยบางทีของโปรแกรมไม่
ใช่ใช่
อืมอืม
แท้ไม่ได้อีกนะ
ครับ
ผมจำได้เรื่องของน้ำมันเนี่ยเมื่อสัก15ปีที่แล้วเนี่ยขออภัยที่
อ่ะ
อ่า
เอ่ยถึงนะท่านพลตำรวจเอกอาชิรวิสุพรรณเภสัช
ครับ
ตอนนั้นท่านเป็นโฆษกตำรวจแถลงเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ท่านอ๋อ ครับ
ค่ะ
สุดท้ายทัวร์ลง
เออ ก็อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยฮะ
เออ
คือไม่ยอมรับในข้อเท็จจริงอะว่า
อืม
แล้วทุกครั้งที่วันนั้นผมก็พูดว่าพอ คือปัญหาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมหรือใครรู้หมด
ครับ
แต่พอมาถึงเรื่องงบประมาณเนี่ยแล้วมันหยุดไปไม่มีใคร พูด
ไม่ไปต่อ
ที่ผมบอกว่าของดีราคาถูกอะมันไม่มี
อืม
ค่ะ
ในโลก
อืม
อ๋อ
เอาจริงๆนะเป็นปัญหาอมตะจริงๆนะ
ใช่ใช่
คือมันมียุคนึงค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่ถามว่า ในคราวนี้เนี่ยนอกจากเขาเรียกอะไรกระจายความไอ้นี่ไปแล้วหรือแถลงข่าวแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้หยุดแค่นี้เราทำเพราะมันยังไม่จบ
จะไปยังไงต่อคะ ค่ะ
ครับ
นะ
ท่านจะเดินยังไงต่อคะ
อีกอันหนึ่งที่เราเสนอเนี่ยเป็นข้อสุดท้ายคือเสนอแก้กฎหมายบางเรื่องที่แบบแค่มันยังไม่เป็นธรรมจาก
ค่ะ อืม ค่ะ
พรบ65เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดอยู่
อืมค่ะก็คือว่าแสดงว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเอาแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวันที่16
ครับครับ ใช่ใช่
พฤษภาคมก็คือว่าหนึ่งท่านกับ ท่านพลตำรวจเอกวินัยกับท่านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ก็จะเป็นหัวหอกเลยล่ะในการที่จะผลักดันเรื่องนี้จะพูด
ใช่ใช่ใช่
ทุกครั้งในกตร
ใช่ คือใช่ใช่คือต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะจัดทำไทม์ไลน์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะทำ เรื่องอะไร เราจะเรียกร้องเรื่องอะไรเรื่องอะไรเราก็จะไอ้นี่อีกนะคือคราวนี้เนี่ยผมว่าถ้าเราแถลงข่าวแล้วจบเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยคือสุดท้ายก็
ค่ะ
งบประมาณอะไรต่างๆก็ไม่เพิ่มให้อะไรให้
อืม
ซึ่งเราคิดว่าคราวนี้เป็น คราวนี้ <coughs> ที่ดีมากคือกระแสเรียกร้อง
ค่ะ
ของชาวบ้านกระแสเรียกร้องของตำรวจนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าคราวนี้จะบังเกิดผลเป็นรูปธรรมมากที่สุด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
ครับ
อันนี้ขอเหมือนย้ำที่ท่านพูดอีกทีนะ เขามีการทำโพลนะ อันนี้ซุปเปอร์โพลของท่านดร.นพดลกนิกาเนี่ยเขาทำว่าเปิดใจตำรวจ
ครับ
ความรู้สึกทุกข์ใจวันนี้จากการรับราชการตำรวจ
ใช่ใช่
หัวข้อนี่แค่หัวข้อคำถามทรมานใจมาก
ใช่ เออ
เขาบอกว่าตำรวจถึง
เออ
79.08% นะ บอกว่า ปริมาณไม่เพียงพอต่อจำนวนประชาชน
ใช่ จำนวนไม่เพียงพอ
ต้องดูแลทั้งประชาชนทั้งแบบ ในภูมิลำเนาอ่ะตามอัตราของตามที่แจ้งตามทะเบียนบ้าน และประชากรแฝง
ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งที่ อ่ะแล้วก็บอกว่าอ่าน 72.6 บอกว่ากฎหมายเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของพนักงานสอบสวนและอื่นๆ
ใช่ครับ
น่าจะหมายถึงพรบอุ้มหายด้วยไหม
อันนี้เรื่องจริง ใช่ใช่อันนี้ก็เรื่องจริงเพราะว่ามันก็เพิ่มภาระคือเหมือนไม่ไว้ใจเรื่องอะไรต่าง
ค่ะ
นะครับก็เลยเอานู่นเอานี่มาคุม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไอ้นี่กันดีๆเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดไม่ได้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับครับ
พี่วินัยถามประเด็นนี้สิฮะไม่แน่ใจว่าขออภัยวันนั้นไม่ได้ไปแถลงข่าวไม่ได้ยินกับหู ประเด็นเรื่องของการตั้งผบตร มีในเรื่องปฏิรูปรอบนี้ของชุดพี่วินัยไหมฮะ
คือใน คือประเด็นนี้เนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของการแก้ไขกฎหมายซึ่งในขณะนี้เราเห็นนะเราเห็นว่าถ้า การเมืองเนี่ยยังมา สามารถที่จะเขาเรียกอะไรเหมือนกับเข้ามา
อืม ล้วง
ในการแต่งตั้ง
นักข่าวบอกล้วงลูก
ใช่ใช่ ในการแต่งตั้งบุคลากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เนี่ยมันก็
อืม
เขาเรียกอะไรมันไอ้ตำรวจมันก็จะไปวิ่งนักการเมืองอ่ะและไอ้คนที่ไปวิ่งไปอะไรส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำงานอ่ะ
อืม
นะฮะก็ไปวิ่งเอาตั๋วคนนู้นคนนี้มาเราก็ไม่อยากจะให้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอำนาจภายนอกเนี่ย
ค่ะ
เข้ามายุ่งยากในการบริหารเรายินดีนะฮะให้ท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานกตช.แล้วก็ยินดีที่จะให้นายกเนี่ยเสนอแต่งตั้งผบ.ตร.ได้
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นะแต่ว่าในการแต่งตั้ง ระดับล่างลงมาแล้วเนี่ย เราอยากเขาเรียกอะไรให้ตำรวจทำการแต่งตั้งกันเอง
อ๋อ
นะครับ
อืม
หมายความว่าอ่ะ คือจะให้การตั้งผบตรเนี่ยโดยนายกแต่กลับไปอยู่ในวงกตชเหรอฮะตะกี้ได้ยินว่ากตช
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือท่านนายกเป็นประธานกตช.
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าการตั้ง
ครับ ประธานกตล.
ลำดับอื่นๆที่
เนี่ยจะ
รองจากผบลงมาเนี่ยให้อยู่ในกตรเหมือนเดิมแต่ไม่ให้นายกมานั่งหัวโต๊ะกตรแล้ว
ไม่มีฝ่ายการเมืองละ ใช่ใช่แต่ว่าไม่ ฮะเอาบุคคลซึ่งอาจจะเป็นมาจากการเลือกตั้ง
อ๋อ
ให้มาเป็นประธานในการแต่งตั้งโยกย้ายประธานกตล
ค่ะ
นะครับ
ก็มันจะคล้ายๆกับกฎหมาย
ครับ
อืม
เก่าปี47เอ้ปีไม่ใช่ปี47 4ปีที่นายกตั้งโดยกตชก็ปี47อะพรบตำรวจปี 47
ใช่ใช่แต่ว่า
ที่การแต่งตั้ง
นายกก็มาเป็นประธานกตลอยู่ดี
อะแต่เราจะไม่ให้ นายก
เราจะตัด
ใช่
มาเป็น
สิทธิ์ตรง
ครับใช่
ประธานกตลแล้วถูกต้อง
นั้นเลยถูกไหมฮะอืม
ใช่ใช่ใช่คือระดับรองลงมาเนี่ยเราอยากจะให้เป็นอิสระปลอดจากทางการเมือง
ไหมคะ คือนายกจะอยู่แค่บอร์ดเดียวเป็นบิ๊ก
อืม
บอร์ดใหญ่
บอร์ดที่แต่งตั้งผบตรแล้วก็ว่าด้วยนโยบายถูกต้องไหมคะ
บอร์ด ครับ ครับครับครับ
แต่เรื่องของการบริหารงานบุคคลเนี่ยคุณต้องออกไปโดยกฎหมายนะ
ใช่ฮะเราเรียกร้องคือในขณะนี้อัยการศาลเนี่ยเขาก็ไม่มี
ค่ะ
เขาเรียกอะไร บุคคลภายนอกหรือฝ่ายอื่นเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปดูแลในการแต่งตั้งโยกย้าย
อืม
ท่านวินัยจะสำเร็จเหรอคะ พูดกันมาหลายครั้งแล้วนะ
เรา <coughs> ส่วนใหญ่อะคือ เราเสนอความต้องการไว้เพราะนั้นส่วน
ค่ะ
เพราะวันนั้นนะที่ผมพูดอะคือผู้มีอำนาจมักไม่ค่อยยอม
ค่ะอา
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็เราเสนอไว้
เรื่อง ค่ะ
นะจะสำเร็จไม่สำเร็จก็ต้องต่อสู้กันต่อไป
แสดงว่าเราก็มีช่องทางในการที่จะต่อสู้ขับเคลื่อนต่อ
ครับ ใช่ครับใช่ครับคือไม่ใช่จบแค่การแถลงข่าวเมื่อวันก่อนเนี่ย
ประเด็นนี้โดยเฉพาะประเด็น ค่ะ
อื
ครับ
นะก็ต้องจับตานะสัปดาห์หน้าก็จะ
ม
ใช่ใช่
มีไทม์ไลน์ออกมาใช่ไหมคะ
ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยพอเสร็จเราก็จะกำหนดไทม์ไลน์ว่าเราจะทำอะไรอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
น่าสน
ก็ยังเคลื่อนไหวกันฮะเอาคือเราต้องสร้างตำรวจให้ดีขึ้น
ครับครับเอะพี่วินัยจะได้เห็นเอาตีแคบๆเลยจะได้เห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ได้เห็นเมื่อไหร่ว่าการตั้งผบตร
ค่ะ
จะเกิดในวงกตช
อ๋ออันนี้มันต้องแก้กฎหมายซึ่งกระบวนการแก้กฎหมายนี่มันก็อย่างที่วันนั้นทางไอลอมาบอกว่า
นั่นน่ะสิ อืม
ต้องรวบรวมรายชื่อ 10,000 ชื่อขึ้นไปไปเสนอ
ก็ไม่น่ายากนะ
แล้วก็
ค่ะ
ต้องให้ฝ่ายเขาเรียกอะไรสภา
อ่า
ค่ะ
ทั้งสองสภาเนี่ยผ่านซึ่งตรงนี้มันจะยากอยู่ตรงนี้ครับ
อ
ตรงขั้นตอนืสภาเนี่ยนะไม่ใช่
ม
ครับ
เจอ
อืม
ครับ
วุฒิอะไรตีตกนี่ก็จบเลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าผม เท่าที่สัมผัสมาเนี่ยคนที่มีอำนาจอยู่มักไม่ค่อย
นะ
ยอมให้
จะปล่อยมือ
ก็ไปบอกว่าเออ
ไ
อืม
เนี่ย
ม่ปล่อยอำนาจ
ให้คุณไม่มีอำนาจอะแล้วเขาจะ
อืมอืม
ใช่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 
ยอมเหรอ อันนี้คิดโดย
อืม โดย
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่เราก็จะเรียกร้องไว้
ตรรกะอืม
อ่า
ครับ
อย่างน้อยนะเสียงเราเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
digital footprint แล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดว่าเฮ้ยเราก็เรียกร้องนะ
ใช่ใช่ว่า ตำรวจเคยเรียกร้องอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
จะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออ
ค่ะ
ให้เห็นว่าทำแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อยากจะทำให้ได้แต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้ ก็ทำแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ก็
อืม
คือเราก็จะเรียกร้องสิ่งพวกนี้เนี่ย มันก็จะออกไปสู่สาธารณชนว่าทางตำรวจก็มีความ ต้องการอย่างนี้นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เราก็ต้องรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนและตำรวจมาช่วยกันสนับสนุนนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะ ค่ะท่านวินัยคะนิดนึงค่ะท่านวินัยมาแล้วนะไม่ถามไม่ได้จริงค่ะว่า เรื่องผลความคืบหน้าผลการสอบท่านผบตรและท่านรองผบตรท่านพลเอกต่อศักดิ์กับท่านพลเอกสุรเชษฐ์
ครับ ครับ
สถานะตอนนี้ยังไงคะความคืบหน้า
คือตอนนี้เนี่ย พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทางคณะกรรมการได้เชิญมาสอบ เกือบ 100% แล้วขาดอยู่ปากสองปากเองที่เราจะต้องเดินทางไปสอบที่ต่างจังหวัด
ครับ
ค่ะ
อืม
นี่นะครับ ครับก็ พยานบุคคลก็เรียบร้อยแล้วก็เหลืออย่างเดียวคือที่มันยากก็คือ การตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ค่ะ
เนี่ยมันจะยากเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะครบ60วันวันที่ 20ก็ทางท่านประธานก็
ค่ะ
จะทำเรื่องขออนุมัติท่านนายกเนี่ยขยายอีก30วัน
ค่ะ
ครับครับ
อ๋อขยาย30วัน
30วันเนี่ยเส้นทางการเงินน่าจะได้ไหมคะ
นะแล้วคือเราก็ตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จภายใน30วันเนี่ยครับ
ค่ะ ถ้าเราได้เส้นทางการเงินมันจะนำไปสู่อะไรต่อคะเราจะต้อง
ก็ ตอนหลังเราก็จะสรุปให้เห็น ไอตอนสรุปเลยนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ค่ะขออภัยก่อนหน้านี้ท่านเคยออกมาแถลงข่าวเนาะแล้วบอกว่ากรณีของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย
ครับ
อ่ะชัดเจน
อ๋อครับครับครับคือช่วงนั้นนี่ตอนที่ศาลออกหมายจับท่านนะฮะ
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็คือ
อ่า
จะไม่แถลงอะไรแล้วก็จะแถลงรวมกันทั้งสองท่านเลย
อืม
เออ
อืมอืม
ค่ะ
ครับครับว่ามันเกิดอะไรยังไงอันนี้ครับ
อ๋ออ๋อเอ๊ะแต่ทำไมเรื่องของท่านสุรเชษฐ์กับของท่านต่อศักดิ์ดูทิ้งจังหวะกัน
อ่า
มีนัยยะอะไรไหมฮะดูนานกว่ากัน
อะไรนะฮะ
ในเรื่องของผลของการพิจารณาตรวจสอบ ของท่านสุรเชษฐ์กับของท่านต่อศักดิ์ดูจังหวะมันห่างกันมากในการได้ผลนะฮะท่าน
อ๋อคืออย่างนี้ฮะคือของท่านสุเชษฐ์เนี่ย เรื่องนี้เขาทำกันมาตั้งแต่สมัยท่านปลายท่านผบ.เด่นอ่ะประมาณปลายเดือนตุลาเนี่ยเพราะนั้นการตรวจสอบเส้นทางเนี่ยเขาทำการตรวจสอบมาตั้งแต่นู้นแล้ว
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าของท่านผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยทนายตั้มเพิ่งมา
ค่ะ
กล่าวโทษร้องทุกข์เนี่ยเมื่อไม่กี่วันเองเพราะนั้นการตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยมันลำบาก นะครับ
ค่ะ
หมายความว่าเรื่องของท่านสุรเชษฐ์เนี่ยมีผู้ร้องตั้งแต่ยุคท่านผบตรดำรงศักดิ์เลยเหรอฮะ
คือการทำการสืบสวนเนี่ยตั้งแต่ เว็บพนันต่างๆเนี่ย มันทำการสืบสวนก็เลยตรวจสอบข้อมูลหลักฐานมาตั้งแต่สมัย ปลายท่านผบ.เด่น
โอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านค่ะ
้
เพราะนั้นมันทางซีกเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าแต่ว่า
มันมีข้อมูลอยู่ก่อนหน้า
ครับ
อื
แล้วถูกต้องไหมคะ
ม
มันมีข้อมูลอยู่แล้วครับครับ
ส่วนอันนี้ก็ต้องมานับหนึ่งใหม่ละว่าอย่างนั้น
ก็ ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เชื่อข้อมูลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเรากำลังตรวจสอบของเราอีกทางหนึ่งด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
ท่านค่ะระหว่างนี้ในช่วง30วันนี้จำเป็นไหมคะที่ทั้งสองท่านเนี่ย ยังจะต้อง ยังไม่กลับสำนักงานแห่งชาติอ่ะจะต้องอยู่ที่
คือเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับทางผม ไปเกี่ยวอย่างเดียวว่าตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะเอา
สาเหตุความขัดแย้งหรืออะไรต่างๆส่วนจะอยู่ไม่อยู่อยู่ที่
ค่ะ แล้วจำเป็นไหมคะถ้าเกิดว่ายังอยู่เนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคไหมในการเพราะว่ามีอำนาจนะคือ
อำนาจท่านนายกครับ อันนี้อย่าถามความเห็นเลยครับเพราะว่า ผมเกษียณแล้วไม่ได้มี
อ่า
ครับ
อะไรที่จะต้องไปอยู่นั้น
อืม
แต่เราก็ไม่ได้หมายเหตุในท่านนายกว่าข้อเสนอแนะว่าระหว่างนี้ควรจะอะไรไม่ได้
ครับ ถาม ยังครับยังไม่ได้หมายเหตุอะไรครับ
อืมอืมอืมอ่ะรู้เรื่อง
อืมค่ะเอาละค่ะก็ต้อง ขยายออกไปนะก็ประมาณ
นะ ก็โอเคนะเรื่องนี้นะ
ได้ค่ะโอ้ได้
โอเคโอเคโอเค
ได้ค่ะติดตามทั้งสองเรื่องค่ะ
โอเคโอเคครับ
ครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณมากนะ
ครับครับครับ
ครับ
คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ